สวัสดีครับ ได้เลิก <laughs> ป้าโอ๋ลงทุเรียนอีกแล้วครับ พันหมอนทองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอ่าที่ไปซื้ออยู่ตลาดนัดมาเมื่อ
เธอไปซื้อมา เป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะสองเดือนที่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ เพื่อนๆคอมเมนต์หรือยังว่าจะให้จะเปิดช่องให้ป้าโอ๋นะจะใช้ชื่อช่องว่าอะไรดี คอมเมนต์บอกแม็กกี้หน่อยนะแม็กกี้คิดไม่ออก เพราะเขาชอบปลูกต้นไม้เกี่ยวกับเกษตรแบบนี้ค่ะ ช่วยแม็กกี้คิดหน่อยนะ แล้วก็คอมเมนต์บอกบอกใต้คอมเมนต์ทีนะ ทำไมไม่ปลูกข้างต้นกล้วย <laughs> น้ำดี เอาเร็วๆเร็วๆ
ลูกหนอนตะขาบเพียบ
นี่ครับ นี่
เราไม่รู้มีรากคนหรือเปล่า
นี่ครับเพื่อนๆ
โอ้โหตอมันเริ่ม
นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ ปีนี้หน้าฝนแต่ตกที่บ้านพี่เปานี่ไม่ค่อยตกเลยครับ ทุกปีนี้น้ำชีจะมาจะท่วม ปีนี้นี่คือ มืดมน นี่ครับเพื่อนๆ ได้เวลา ให้พี่เปาเฝ้าหน้าร้านนะครับ ดูอีกทีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ
โอเค
ได้เวลาลงแล้วนะครับ
เฮ้ยเธอเอา ฝักบัวมาราดหน่อยดิ
ครับ ได้เวลาเลยครับ เรามาดูอีกทีเหมือนเดิมครับ จะรอด หรือจะร่วง
จะรอดหรือเปล่า
เดิมๆนะครับ
พยายามเขี่ยรากมันออกมา เดินยากเดินเย็นนักรากมัน
เนี่ย
วันนี้แม่กี้เป็นคนลงทุนนะครับ
นี่ครับ ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำรายการให้ดูอีกรอบว่า จะรอดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ ทุเรียนพันหมอนทอง ซื้อมาจากตลาดนั้นนะครับ ต้นละร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบหรืออะไรเท่าไหร่นะคะจำไม่ได้ ครับ ติดตามชมอีกทีนะครับ
ตอนไหนว่าตอนมันตาย
อืม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ